สวัสดีค่ะ ห้องที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือห้องภายในคอนโดย่านบางแคค่ะ ที่ลูกค้าได้ทำการ built-in กับ Ofisu Furniture ของเรานะคะด้วยงบเพียง สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ โจทย์ที่เราได้รับในวันนี้นะคะก็คือการ built-in เฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์น ฟังก์ชันการใช้งานครบในพื้นที่ที่จำกัด งบประมาณเท่านี้เราจะ built-in อะไรให้ลูกค้าบ้าง แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าห้องนี้ซ่อนไฟ แอล อี ดี เยอะมากค่ะ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
เราได้เลือกใช้สีโทน swiss pear ในการดีไซน์ทั้งห้อง ห้องนี้เลยจะเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อน ช่วยให้ภาพรวมของทั้งห้องดูอบอุ่น homey เหมาะแก่การพักผ่อน
เรามากันที่ห้องแรกเลยนะคะ เป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นค่ะ เราได้ทำการ built-in ตู้แขวนทีวีขนาดใหญ่ค่ะ แบบเต็มพื้นที่เลยนะคะ โครงไม้กรุผนังค่ะ เราใช้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะคะ ความหนาถึง สิบแปด มิลลิเมตรค่ะ ในการขึ้นโครง นอกจากจะช่วยเรื่องความแข็งแรงแล้ว ยังป้องกันความชื้นได้ดีอีกด้วยค่ะ ด้านหน้าโชว์นะคะ เราได้บิ้วผิวเรียบสลับกับแนวระแนงไม้ เพื่อเพิ่มกิมมิคเล็กๆ ทำให้ห้องดูไม่น่าเบื่อจนเกินไปค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ เป็นที่วางของหน้าทีวีค่ะ มาพร้อมกับตู้เกี่ยวเปิดจากด้านล่างค่ะ ตู้นะคะ ถูกออกแบบมาให้ดูเรียบหรูค่ะ เลยจะไม่มีตัวจับเปิด จะเป็นการเปิดเซาะร่องจากด้านล่างแบบนี้แทนค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตู้ตัวนี้นะคะ มีระบบ soft close ค่ะ เมื่อปิดแรงๆนะคะ จะไม่มีเสียงดังเกิดขึ้นค่ะ และด้านล่างนะคะ ยังมีการเซาะร่องฝังไฟ แอล อี ดี ยาวเพื่อเพิ่มความสว่าง และทำให้ห้องดูสวยยิ่งขึ้นค่ะ โซนห้องครัวนะคะ เราได้ทำการ built-in ยาวตั้งแต่ชุดครัวไปจนถึงตู้เก็บรองเท้าเลยค่ะ ชุดครัวนะคะ เราได้ built-in ตู้ด้านบนค่ะ มีความกว้างใส่ของได้เยอะเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ยังมีตู้สำหรับ service sink ล้างจานด้วยนะคะ และด้านข้างนะคะ เป็นช่องสำหรับใส่เครื่องซักผ้าและไมโครเวฟค่ะ ทางเราได้ออกแบบมาให้เข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้าแบบพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ ลูกค้าต้องการช่องที่มีขนาดใหญ่สำหรับใส่ตู้เย็น เราเลยได้ built-in เป็นช่องขนาดใหญ่ และเราก็ได้เพิ่มช่องเก็บของด้านบน เผื่อลูกค้าไว้เก็บของเพิ่มเติมค่ะ ถัดมาจะเป็นตู้เอาไว้เก็บของทั้งหมดเลย และมีช่องใหญ่ๆ เผื่อไว้วางของสะสมของโชว์เล็กๆ และยังมีที่นั่งใส่รองเท้าตรงนี้ด้วยนะคะ มีกระจกขนาดใหญ่ไว้ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน ต่อมามาที่ห้องนอนนะคะ เราได้ทำการ built-in ตั้งแต่โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ล้อติดกันยาวจนไปถึงเตียงนอนเลยค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ กระจกแต่งหน้านะคะ มีไฟ แอล อี ดี ในตัวค่ะ สว่างสวยงามมากค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เรายังบิวช่องสำหรับเก็บของนะคะ ไม่ว่าจะตั้งอุปกรณ์แต่งหน้าหรือว่าน้ำหอมนะคะ ด้านล่างนะคะ ยังมีตู้สำหรับเก็บของด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ บานเปิดเป็นแบบกดกระเด้งนะคะ แล้วก็ยังมีกระจกบานใหญ่ตรงกลาง ด้านในนะคะ แบ่งชั้นเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนนะคะ ใส่เสื้อผ้าได้เยอะแน่นอนค่ะ ด้านบนหัวเตียงนะคะ เราได้ทำการบิวตู้เก็บของเพิ่มอีก ห้า ช่องใหญ่ ๆ ค่ะ เรียกได้ว่าห้องนี้นะคะ built-in แบบเต็มพื้นที่จริงๆค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นเตียงนอนค่ะ เราได้ออกแบบเป็นแบบมุมโค้งนะคะ ป้องกันการเดินชนขอบเตียงค่ะ แล้วก็หัวเตียงนะคะ เรากุฟองน้ำค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็ได้ซ่อนไฟ แอล อี ดี สี warm นะคะ ตลอดทั้งแนวเลยค่ะ ข้อดีของการซ่อนไฟ แอล อี ดี นะคะ จะทำให้ห้องดูไม่สว่างเกินไปค่ะ บวกกับไฟสีนี้จะทำให้สีห้องดู warm เหมาะแก่การพักผ่อนมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ built-in ห้องสไตล์โมเดิร์นภายในคอนโดห้องนี้ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานครบ บิวเต็มพื้นที่สวยถูกใจทุกท่านไหมคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน หรือจะเป็น built-in สวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย